สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังอยู่ทั้งทาง Spotify YouTube และ Podbean นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใต้โต๊ะนักข่าว รายการที่เล่าเรื่องที่นักข่าวอยากเล่าแต่ไม่ได้เล่าวันนี้อันนารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษหนึ่งท่านนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ติณณภพจ์ สินสมบูรณ์ทองนะครับ เป็นอาจารย์ประจำคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ พูดเองยังต้องแบบค่อยๆแบ่งลมหายใจเลยเพราะว่าชื่อยาวนิดนึงนะครับ
ก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องที่เพิ่งมาเป็นกระแสมาเมื่อเร็วๆนี้เนาะนั่นก็คือเรื่องชุดไทยการแต่งตัวด้วยชุดไทยเนี่ย
ครับ
เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เราก็จะเห็นว่าแบบโอ๊ยมีละครแบบบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยสาวๆก็อยากเป็นอเจ้าการแต่งตัว
ครับ
ทีเนี้ยเราก็เลยเชิญอาจารย์เนียมภพมาคุยกันว่าทำไมชุดไทยเนี่ยทำไมถึงต้องใส่มันแล้วทำไมมันถึงมีอยู่แค่สามสี่แบบเองที่เขามีให้เราเลือกให้ใส่อืม
อืม จริงๆก็เป็นโจทย์ใหญ่พอสมควรเนาะว่าทำไมเราต้องใส่ชุดไทยแล้วชุดไทยเวลาเราจะเลือกใส่ช้อยส์มันจำกัดจังเลยนะแต่ก่อนจะเล่าเนี่ยเดี๋ยวขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงว่าเราเองนะครับก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงเหมือนกันในการจะเลือก
ใช่
ใส่ชุดไทยแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ชุดที่เราเลือกเนี่ยมันมีปัญหาสำหรับสายตาคนอื่นมากเลยยกตัวอย่างเช่นเวลาเราไปแบบงานประชุมหรือว่าไปมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเวทีนานาชาติแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่สำคัญและเป็นความจำเป็นของทุกงานพวกนี้หรือเปล่า มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า cultural night หรือว่าค่ำคืนแห่งวัฒนธรรมที่แต่ละประเทศแต่ละผู้เข้าร่วมเนี่ยจะต้องแต่งตัวประจำชาติของเขา แล้วก็ต้องแต่งตัวอะไรให้มันเข้าธีมอะว่าเป็นชุดวัฒนธรรมแห่งชาติ จากประสบการณ์เนี่ยเราก็เลือกแต่งตัวแบบว่าให้มันทันสมัยหน่อย หรือว่าแต่งตัวแบบว่าอ่ะเราก็ใส่ชุดหม้อห้อมไปเลย แต่ ในวัยเด็กตอนที่เราใส่ชุดหม้อห้อมนะแล้วก็จะโดนคนรอบข้างตั้งคำถามมากว่าอ้าวทำไมไม่ใส่ชุดไทยล่ะ มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่าเอ้ยชุดที่เราใส่อย่างชุดหม้อห้อมเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นชุดไทยในสายตาคนอื่นๆเลยหรือแม้กระทั่งตอนโตขึ้นมาหน่อยเราแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กหรือแม้กระทั่งกางเกงยีนให้มันดูแบบว่าก็เป็นชุดธรรมดาที่คนไทยก็ใส่กันในชีวิตประจำวัน ปรากฏว่าผู้ร่วมประชุมก็ถามอีกว่าอ้าวไม่ใส่ชุดไทยเหรองานเขา cultural night นะก็บอกว่าก็นี่ไงชุดไทยของฉันฉันอยาก represent ว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็แต่งตัวกันแบบนี้เนี่ยแหละ ปรากฏว่าคนอื่นก็อ้าวนี่มันไม่ใช่ชุดไทยมันก็เลยเกิดเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองมาโดยตลอดว่า สุดท้ายแล้วถ้าจะใส่ชุดไทยอะ แค่ไหนคือชุดไทยแล้วชุดไทยมันมีกี่แบบกันเชียว
อืมแล้วก็ใครเป็นคนชี้บอกว่าอันนี้ไทยอันนี้ไม่ไทยเนาะ
นะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งล่าสุดนักศึกษามาปรึกษาว่า อยาก ออกแบบชุด ให้มันมีความแบบมีแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากใบเตยอาสยามแต่กลัวว่าคนดูคนเห็นเนี่ยจะไม่รับรู้ว่ามันคือความเป็นไทย นี่ก็โอ๊ยอันนี้เป็นการตั้งโจทย์ที่แปลกเหมือนกันว่าการแต่งตัวแบบใบเตยอาสยามเนี่ยถือว่าแต่งชุดไทยหรือยัง แต่งชุดไทยได้บ้างไหมแล้วก็ถ้ามีคนจะสามารถพิจารณาว่านับว่าเป็นชุดไทยได้คนพวกนั้นคือใคร
จริงๆแล้วแบบเราก็คือช่วงหลังๆเนี้ยมันก็มีกระแสว่าแบบนักศึกษาไทยที่ไปจบเรียนจบที่เมืองนอกใช่ไหม
อืม
ใส่ชุดไทยเข้ารับปริญญา
ครับ
ซึ่งช่วงที่มันมีกระแสเนี้ยก็คือช่วงที่เราเรียนจบเหมือนกัน
ครับ
ตอนเราจบโทอ่ะมันก็มหาลัยเขาก็บอกว่ามีให้เลือกสองอย่างก็คือใส่เสื้อขาวกระโปรงดำหรือว่าชุดประจำชาติ
ครับ
แล้วแบบเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องใส่ชุดประจำชาติหรือเปล่าวะแต่เราไม่อยากใส่อะกระโปรงมันเดินยากมันต้องขนมันเป็นผ้าไหมต้องกลัวเลอะนู่นนี่นั่นเราก็เลยใส่เสื้อกระโปรงรับปริญญาแต่เราก็จะรู้สึกว่า
ครับ
เออเวลาที่แบบเราจะมีภาพจำว่าชุดไทยคือหน้าตาอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่มันเป็นการกำหนดกรอบเหมือนกันว่าเราเอาความเป็นไทยอะไรที่เราเอาออกไปให้ คนอื่นเห็นได้และจริงๆมันก็ไม่ใช่ของเก่าโบราณอะไรขนาดนั้นด้วยอะมันเป็นของใหม่เนาะมันเกิดมาเมื่อประมาณแบบ
อืม ใช่ จริงๆเท่าที่ไปศึกษาหาข้อมูลมานะครับพบว่าไอ้ชุดประจำชาติแบบที่เราเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่าชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยก็คือเป็นชุดไทยที่แบบ เขาเรียกอะไรออกแบบแล้วก็ริเริ่มโดยสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนำโดยผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกขานถูกหรือเปล่าแต่ว่าพระพันปีหลวงนะครับพระพันปีหลวง
เรียกว่าพระพันปีหลวง
เป็นผู้ที่ทรงดำริโครงการนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าในช่วง ปีประมาณพ.ศ. 2502 2503เนี่ยพระองค์ท่านเสด็จในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่อนข้างบ่อยครั้งแล้วท่านก็ดำริว่าทรงมีพระดำริว่าจะแต่งตัวอย่างไรดีให้ represent ความเป็นไทยให้ได้มากที่สุดจนกระทั่งเดือนมิถุนายนปี 2503พระพันปีหลวงท่านก็ทรงกำหนด แบบแผนการแต่งตัวแบบที่เรียกว่าชุดไทยพระราชนิยมขึ้นนะครับโดยมีที่ปรึกษา2คนสำคัญเลยก็คือ 1หม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาคเป็นนางสนองพระโอษฐ์ผู้ใหญ่แล้วก็คุณอุไรลืออำรุงนะครับเป็นช่างฉลองพระองค์จะเรียกว่าอะไรเป็นดีไซเนอร์ประจำพระองค์ละกันเนาะก็คือนำเครื่องแต่งกายของสตรีไทยนะมาจัดเป็นประเภทประเภทประเภทก็เลยได้อยู่ประมาณ8แบบของผู้ชายนี่ถ้าพูดหลักๆก็ได้ประมาณ3แบบ นะครับก็จะบอกเลยว่าต่อไปนี้งานพระราชพิธีต่างๆหรืองานโอกาสที่เป็น โอกาสทางการต่างๆหรืองานในโอกาสที่เกี่ยวข้องกับความเป็นราชการ ให้แต่งแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดไปผมจะยกตัวอย่างชื่อแต่ละชุดแบบนี้คร่าวๆแล้วกันเช่นชุดไทยจิตรลดาอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นชุดแบบว่าถ้าบรรยายให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยอาจจะแบบอาจจะนึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าให้นึกถึงภาพของคุณหญิงคุณนายใส่เสื้อผ้าไหมแขนยาวแล้วกระโปรงยาวเนาะกระโปรงก็จะเป็นกระโปรงสอบหน่อยยาวๆนะครับ
ใช่ คอปิดปิดด้วย
ขอปิดๆหน่อยดูเรียบร้อยมากชุดไทยจิตรลดาเนี่ยเป็นชุดพิธีกลางวันแต่ชุดที่คล้ายกันเลยนะครับชื่อไทยอมรินทร์เนี่ยเป็นชุดพิธีตอนค่ำนะครับซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่2ชุดก็มีอยู่ประมาณ8ชุดแต่ละชุดคือมีฟังก์ชัน ในเวลาและโอกาสต่างกันไปเลย ของผู้ชายก็จะมี3หลักๆมี3ก็ให้นึกถึงแบบ <laughs> สิ่งที่เรียกว่าชุดผู้ว่า ถ้าคุณผู้ฟังฟังอาจจะแบบนึกภาพออกไหมก็คือใส่ชุดเป็นแบบเขาเรียกอะไร
เป็นเสื้อผ้าไหมที่แบบแขนสั้นมี
เสื้อผ้าไหม โครงมีบ่าหน่อยเนาะเออ
โค้งโค้งมีบ่าแล้วก็แบบ ตรงๆใช่ไหม
ตรงๆใช่ไหมครับดูโครงๆใหญ่ๆหน่อยก็จะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวแล้วก็แบบประเภทที่จะมีผ้าขาวม้าคาดเอวด้วยแต่ก็จะเป็นผ้าขาวม้าแบบวิลิศมาหราหน่อยจะไม่ใช่ผ้าขาวม้าแบบชาวบ้านทั่วไป
เออ ซึ่งเราสังเกตว่าอย่างชุดของผู้หญิงเนี่ยมันไม่เหมาะกับอากาศเมืองไทยเลยอะ
อืมใช่ครับเห็นอันนี้เห็นด้วย
ใช่ไหม มันคอปิดมันแขนยาวมันเป็นผ้าไหมมันต้องร้อนแน่ๆอะ
ครับ
อืม
จริงๆไอ้เรื่องแบบ ปัญหาเรื่องความไม่สัมพันธ์กันระหว่างชุด กับสภาพภูมิอากาศเนี่ยจริงๆหน่วยงานต่างๆที่ส่งเสริมและรณรงค์ให้แต่งตัวแบบเป็นใส่ชุดไทยทำรงรักษาความเป็นไทยอะไรเงี้ยเขาก็ตระหนักรู้ถึงปัญหานะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นกรรมการพวกเนี้ยพูดกันตามตรงส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็มาจะแต่งชุดผ้าไหมอย่างเงี้ยออกงานอยู่ตลอดชุดผ้าฝ้ายอะไรพวกนี้ออกงานอยู่ตลอดแล้วเขาก็ประสบปัญหาด้วยตัวเองว่าใส่แล้วร้อนจังเลยมันไม่ระบายอากาศแถมจะเอาไปซัก เข้าเครื่องก็หดอีกยากจังจะดูแลยังไง
ใช่ผ้าไหมห้ามโดนน้ำ
เออแล้วมากไปกว่านั้นโอ๊ย กลายเป็นว่ามองไปอะในสังคมไทยมันมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่แต่งชุดผ้าไหมกันจะเขาก็เลยตั้งโจทย์ว่าจะทำยังไงให้คนทั้งสังคมมันลุกขึ้นมาใส่ผ้าไหมแต่ปัญหาก็คือว่าไอ้ปัญหาเรื่องการแบบว่า ดีไซน์ที่เชยเอยหรือแม้กระทั่งแบบการดูแลรักษาที่ยากเย็นหรือแม้กระทั่งการไม่ระบายอากาศเนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขไงเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ที่ใส่ก็ใส่ไปก็ทนเอาหน่อยเนาะแต่คนรุ่นใหม่ก็ไม่คิดจะใส่อะเพราะรู้สึกว่ามันยากต่อการดูแลแล้วก็การจัดการ
ใช่ซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเวลาพูดถึงเรื่องชุดประจำชาติอะไรอย่างเงี้ยเคสที่คนไทยจะชอบแบบยกมาเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็คือญี่ปุ่น
อืมครับ
เพราะว่าเราอะไปญี่ปุ่นแล้วเราก็จะเห็นสาวๆญี่ปุ่นใส่กิโมโนไปศาลเจ้ามาเดินเที่ยวขึ้นรถไฟเป็นปกติดูเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็จะตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงแบบไม่มีความอยากจะใส่ชุดไทยในชีวิตประจำวันเหมือนสาวญี่ปุ่น
อืม อืม
ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ใช่ชีวิตประจำวันนะมันก็ต้องแบบโอกาสพิเศษนึงอะไรเงี้ย
โอกาสพิเศษใช่ป่ะ ถ้างั้นพูดแบบนี้ได้ไหม
อืม
สมมติว่าจะเป็น Devil Advocate สมมติจะเข้าข้างบรรดาคนใส่ชุดไทยว่า นี่ไงเรามีงานอุ่นไอรักนะ เรามีช่วงเวลาที่ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสดัง เห็นไหมบางคนนะใส่ชุดไทยทุกวันศุกร์เลยนะ บางคนแต่งชุดไทยขึ้น BTS ด้วยซ้ำเราจะสามารถพูดแบบนี้ได้ไหมว่าเออเราบางคนก็พยายามจะหยิบมันมาใส่เหมือนกัน
แต่แต่งทุกวันศุกร์อะเรารู้สึกว่ามันคือแบบบางคนทำงานอย่างเงี้ยแล้วองค์กรก็บอกให้แต่ง
ใช
หรือ่ว่าเด็กๆอะน้องๆนักเรียนโรงเรียนก็บอกว่าให้พ่อแม่ไปจัดมาเด็กๆต้องใส่ชุดไทยมันไม่ได้เป็นการใส่ด้วย
อืม อืม
ความต้องการของตัวเองที่จะรู้สึกว่าฉันสามารถหยิบสิ่งนี้มาใส่ได้
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนแบบสาวๆญี่ปุ่นเขาก็มีความลำบากในการใส่กิโมโนเหมือนกันเพราะกิโมโนเนี่ยมันก็เป็นผ้าไหมแล้วมันมีหลายชั้นแล้วมันต้องช่วยคนช่วยผูกแล้วมันแพงมากเซตหนึ่งประมาณ30,000กว่าบาท
ครับ อืม อืม ใช่ ว้าว
ทีเนี้ยมันก็เลยมีแบรนด์กิโมโนแบรนด์หนึ่งชื่อร้านยามาโตะร้านยามาโตะเนี่ยเก่าแก่มากเลยเป็นร้อยร้อยปี
ครับ
ตอนหลังเนี่ยร้านยามาโตะก็แตกแบรนด์ลูกออกมาชื่อกิโมโน by นาเดชิโกะซึ่งเอากิโมโนเนี่ยมาทำใหม่ให้มันเป็นแฟชั่นที่เก๋เป็น modern ขึ้นแล้วก็เปลี่ยนผ้าที่ใช้ทำให้มันโยนเข้าเครื่องซักผ้าได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบมี concept ของเขาคือแบบเธอเป็นสาวแล้วอะเธอต้องมีกิโมโนของตัวเองสักตัว
อืมแต่กิโมโนฉันไม่เชยนะเธอใส่แล้วเธอจะเก๋
ใช่แต่ ใช่ เธอจะเป็นวัยรุ่น
เออ
เธอจะ modern เธอจะไม่เป็นคุณป้าเออ
เออ
แต่ชุดไทยมันแบบ
จริงๆ ชอบไอเดียแบบนี้นะคือก็บอกกันตามตรงเลยว่าฉันไม่ได้ปฏิเสธแบบความเป็นญี่ปุ่นความเป็นไทยอะไรเงี้ย
อืม
ฉันไม่ได้จะปฏิเสธแต่ฉันก็ไม่ใช่ว่าธำรงรักษามันอย่างแบบ
ฟรีซเอาไว้
อย่าง ไร้กาลเวลา freeze มันเอาไว้อย่างเงี้ยแต่พอมาพูดเปรียบเทียบญี่ปุ่นแบบเนี้ยประเด็นก็คือว่า
เออ
พอดูของไทยอ่ะชุดไทยอ่ะ หายากเนาะที่แบบว่าจะสามารถเอามาดัดแปลงเอามาประยุกต์เอามาทำนู่นทำนี่ให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำรงรักษาความเป็นไทยหรอกแต่เราไม่แช่แข็งมันตามกาลเวลาเราทำให้มัน
หายาก
modern ขึ้นได้ใส่แล้วเก๋นะเธออย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีนะครับ
มันไม่ค่อยมีคือเราก็รู้สึกว่าตอนที่อย่างเราเคยทำตอนเรียนจุฬาเราเคยทำวงร้องประสานเสียงแล้วมันก็จะมีอีเวนท์ที่ต้องใส่ชุดไทย
ครับ อืม
เราก็เดินไปตามหาชุดไทยเราเห็นอยู่ประมาณห้าแบบเอง
อืม
ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมอ่ะทำไมต้องไปแช่แข็งกันไว้ขนาดนั้นแล้วจริงๆแล้วเหมือนแบบคนที่กำหนดอะไรพวกนั้นก็คือแบบหน่วยงานภาครัฐใช่ไหม
ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ทำก็คือเพื่อจะแบบเขาเรียกอะไรสนองพระราชสวนี
อืม
ว่าแบบจะธำรงรักษาความเป็นไทยเชิดชูความเป็นไทยผ่านชุดไทยอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า อันหนึงที่ต้องเตือน เราทั้งหลายทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะคุณผู้ฟังหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งอันนี้อาจจะเตือนตัวผมเองด้วยก็คือว่าเวลาเราพูดถึงจะธำรงรักษาหรืออนุรักษ์ความเป็นไทยผ่านชุดไทยอ่ะตัวชุดไทยเองก็เป็นประดิษฐกรรมที่ใหม่มากไงถ้าเรามาดูจากประวัติศาสตร์เรื่องชุดไทยพระราชนิยมอ่ะจริงๆแค่แบบปี
อืม
2502 03 เองอ่ะเพราะฉะนั้นความเป็นไทยที่เราบอกว่ามันเก่าแก่น่าอนุรักษ์มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นเพราะฉะนั้นความเป็นไทยในยุคนั้นก็คือก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นไอ้เวลาที่เราบอกว่าเราจะธำรงรักษาความเป็นไทยอันเก่าแก่แก่ที่ว่ามันก็คือแค่
60 ปี
60 ปีอะไรแค่นี้เองอ่ะแล้วประเด็นคืออย่างตอนพูดกันตามตรง 2502 03อ่ะตอนที่พระองค์มีพระราชดำริมีพระราชสวนีว่า จะทำโปรเจกต์เนี้ย ก็ไม่น่ามีใครแบบปฏิเสธหรือท้าทายว่าการทำแบบนี้เป็นการทำลายความเป็นไทยดั้งเดิมมันคงไม่มีใครพูดมาแต่มาจนถึงทุกวันนี้มันกลับมีคนจำนวนมากพูดไงว่าห้ามไปแตะห้ามเปลี่ยน ห้ามไปดีไซน์ใหม่หรือตีความใหม่ ซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ได้เฉพาะแค่เรื่องแต่งตัวด้วย ศิลปะแขนงอื่นๆที่มีตามข่าวนะตามหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวันนี้ เหมือนกันหมดเลย
เออ
คนไทยจะ sensitive กับการตีความวัฒนธรรมใหม่หรือว่าหยิบมาดีไซน์ใหม่มากๆอ่ะซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่าน่าเป็นห่วง
ใช่คือเราก็แบบเรารู้สึกว่าความอันตรายของการแช่แข็งวัฒนธรรมอ่ะคือวัฒนธรรมมันจะตายเพราะว่ามันห่างไกลกับคนรุ่นใหม่มากขึ้นไปทุกทีอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมอย่างแบบ โขนอย่างเงี้ย
อืม
โขนอ่ะเราเคยไปดูโขนของคุณพิเชษฐ์กลั่นชื่นซึ่งเป็นศิลปินแบบศิลปินยุคใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งคุณพิเชษฐ์เนี่ยตีความโขนใหม่ทำเขาเรียกว่าอะไรอะ costume ใหม่แล้วมันสวยมากเลยนะโดยที่ใช้แบบ
ครับ
movement แบบตามขนบอะ
อืม
ซึ่งคุณพิเชษเนี่ยโดนด่าตลอดเพราะว่าเขาบอกว่า ไม่ได้ทำอย่างนี้กับโขนไม่ได้เป็นชั้นสูง
อืม
แต่เราอะตัวเราดูแล้วเราชอบนะเราคิดว่าคุณพิเชษคนได้เป็นศิลปินแห่งชาติแต่แกไม่มีวันได้หรอกเพราะว่า
อืม เพราะว่าไม่ตอบขนบเป๊ะๆตามเงื่อนไขแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อที่สังคมไทยมีหรือว่าบรรดาแบบวงกระทรวงวัฒนธรรมเขาตีกรอบไว้ให้อะเนาะ
เออ เออ ใช่ จริงๆอย่างหนึ่งเราคิดว่าเพราะว่าความผูกพันระหว่างวัฒนธรรมไทยที่เขาตีกรอบไว้ว่านี่คือไทยอ่ะกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยทำให้คนไม่กล้าไปแตะมัน
อืม ใช่ ใช่ครับ มากกว่าแค่เรื่องแบบการไม่กล้าแตะวัฒนธรรมเพราะเกรงว่าจะไปแตะเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์อะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เท่าที่วิเคราะห์แล้วก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าจริงๆวิธีคิดเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมเรื่องเสื้อผ้าเรื่องศิลปะเรื่องการแสดงต่างๆอะมันสะท้อน mentality คนไทยที่เป็นวิธีคิดแบบ pre modern อันนี้ไม่ได้จะบอกว่าแบบคนไทยล้าสมัยล้าหลังแย่จังไม่ใช่แต่จะบอกว่าถ้าคุณเทียบดูกับวิธีคิดแบบพวกยุค pre modern อย่างยุคกรีกยุคโรมันอะไรอย่างเงี้ย ไอ้สายปรัชญาการเมืองอะครับคนพวกนั้นเขาจะเชื่อกันว่าความคลาสสิกเป็นสิ่งที่สูงส่ง อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเป็นสิ่งที่เลอค่า มนุษย์ยุค modern ทำได้แค่วิ่งตามหรือคัดลอกเลียนแบบให้มันใกล้เคียงกับ perfection หรือว่าความสมบูรณ์ในอดีตให้ได้มากที่สุดซึ่งโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยอะมีวิธีคิดแบบนี้คือเชื่อว่าความเป็นไทยในอดีตในวงเล็บในจินตนาการของเขา มันสูงส่ง perfect น่าทนุถนอมอนุรักษ์ไปตลอดกาล คนรุ่นใหม่ทำได้แค่เลียนแบบของเก่า ทำแบบให้เหมือนกับของเก่าอย่าเอามันมาบิดพริ้วอย่าเอามันมาดัดแปลงอย่าเอามันมาตีความใหม่ เรารู้สึกว่านี่คือวิธีคิดแบบ pre-modern และวิธีคิดแบบ pre-modern ในวัฒนธรรมและศิลปะเนี่ยแหละที่มันส่งผลมาจนถึงวิธีคิดเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรก็ตาม
อืม
เรารู้สึกว่าคนไทยมองความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องลบทั้งที่ จำนวนหนึ่งก็เปล่าๆพูดอยู่ตลอดว่าโอ๊ยทุกอย่างแม่งเปลี่ยนแปลงตลอดเลยทุกอย่างมีไม่มีทางดำรงอยู่ไปจนกาลเขาเรียกอะไรนะจน forever อะ
ชั่ วกัลปาวสาน
ชั่วกาลประวัติศาสตร์ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองพระพุทธท่านบอกว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่ายึดติด
อย่ายึดติด ใช่ไหมไม่เหมือนใครนะลุงที่ออกมาพูดวันก่อนว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ยึดติด
ก็แปลกเหมือนกันเป็นการตีความที่แปลกดี
เขา เขาอ่านพระไตรปิฎกฉบับไหนมาหรอ
ก็แปลกดีนะครับ
เออแต่จริงๆเธอคิดว่าถ้าแบบย้อนกลับไปไกลกว่านี้นิดนึงอะสักประมาณสมัยรห้า
ครับ
จริงๆมีความพยายามที่จะ modernize ประเทศด้วยการทำให้เป็นตะวันตกนะ
อืมครับ
ใช่แม้แต่อย่างฉลองพระองค์เนี่ยเจ้านายท่านก็นิยมแบบตะวันตกกัน
ถูกต้องครับ
อืมคือเป็นชุดเริ่มแรกที่แบบเออไอเสื้อแขนหมูแฮมอะ
อืม
ซึ่งมันวิกตอเรียนมากเลย
ใช่ลำพังแค่รุดชุดราชปะแตนเนี่ยก็มาจากคำว่าราช pattern ใช่ไหม
อืม
นี่ก็จะเห็นได้ชัดเลยหรือแม้กระทั่งการแบบใส่สูทหรืออะไรก็ตาม
ใช่
ทุกอย่างมันมาพร้อมกันกับการ westernize ประเทศผ่านระบบราชการเอ่ยการเก็บภาษีเอ่ยการปฏิรูป เศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามแต่นะผมรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันมาพร้อมกันมันมาพร้อมกับจิตสำนึกแบบ westernization อะแบบการเชื่อในเรื่องแบบ
อื ม
แนวคิดเรื่องของ Westernism หรือการนิยมตะวันตกเพื่อที่แบบว่าเราจะต้องต่อต้านเจ้าอาณานิคมใช่ไหมแล้วก็ประกาศตนว่าเราแบบมีอารยธรรมทัดเทียมพวกเขาแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็มีความพยายามมาแล้วเหมือนกั่นที่เราจะตะวันตกแล้วยุคนั้นน่ะก็ไม่ได้มีใครมาหือมาอือมันปฏิเสธด้วยว่าอุ้ยทำลายความเป็นสยามยุคดั้งเดิมผมว่าไม่มีนะ
ใช เออ แล้วความน่าสนใจของชุดอย่างชุดขาหมูแฮมเนี่ยคือข้างบนเป็นแหม่มอ่ะเป็นเสื้อฝรั่งแต่นุ่งโจงอ่ะเราว่ามันเป็นการส่วนผสมที่น่าสนใจนะ
อืม ครับ อืม ใช่
มันคือการแบบเราจะอยู่ยังไงกับอิทธิพลใหม่ที่เข้ามาแล้วสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
อืมซึ่งมันไม่ใช่การแบบเอาทุกอย่างจับเข้าช่องแช่แข็งเหมือนสมัยนี้
ใช่จริงๆ ต้องเรียกว่าอะไรธรรมชาติของวัฒนธรรมใดๆในทุกสังคมอะอย่างที่เรารู้กันว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมันมีพลวัตในตัวเองอะ
อืม
คืออย่างยกตัวอย่างเรื่องเสื้อผ้าในยุคร5คือไม่ได้จะบอกว่าเราจะถูกทำลายโดยความเป็นตะวันตกแต่สุดท้ายความเป็นไทยจะอยู่ได้ต่อไปเมื่อมันปรับตัวเข้ากับความอื่นๆหรือวัฒนธรรมอื่นๆที่เข้ามาปะทะสังสรรค์
ใช่เพราะ
แต่ประเด็นคือตอนเนี้ย
อืม
มันเหมือนเราตั้งป้อมไว้ตั้งแต่ต้นว่าเรามีกำแพงใหญ่มากว่าวัฒนธรรมอื่นห้ามมากระทบวัฒนธรรมไทยเด็ดขาดอ่ะ
ใช่เรามีเป็นบล็อกไว้เลยนะผู้ชายใส่ได้หนึ่งสองสามผู้หญิงใส่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ใช่
แล้ว แบบความคิดสร้างสรรค์มันอยู่ตรงไหนการแบบดัดแปลงเปลี่ยนแปลงมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่แล้วอันนี้ขอด้วยความที่ตัวเองเป็นเฟมินิสต์ก็ขอแตะนิดนึงว่าแม้กระทั่งการแบบไอ้
อืม
กล่องหรือ pattern ของการแต่งกายที่มันแบบมีอยู่ตายตัวนะมันก็แบ่งเพศชัดเจนเลยว่าคุณดูจากเพศสรีระที่เป็นชายหรือเพศสรีระที่เป็นหญิงแล้วอย่างคนข้ามเพศล่ะหรือแม้กระทั่งคนที่เป็น
อืม
non binary หรือคนที่ ไม่รู้สึกสบายใจที่จะระบุตัวตนว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงอย่างเงี้ย เขาจะแต่งตัวยังไงอ่ะเขา
เออใช่ไหม
จะจัดการกับไอ้วิธีคิดเรื่องคู่ตรงข้ามทางเพศยังไงอ่ะ
อืมซึ่งแบบเป็นปัญหาถ้าแบบพูดในประเด็นเรื่องเพศสภาวะอย่างเงี้ยประเด็นเนี้ยก็เป็นประเด็นที่แบบ LGBT จะโดนตลอดเวลาในสังคมไทย่อย่างแบบนักศึกษาจะใส่เครื่องแบบก็
ใช เนาะ
ไม่ได้อืม
ทำให้นึกถึง อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของผ้าไทยนะข่าวเมื่อก่อนหน้านี้ตอนที่มีสสท่านหนึ่งจากพรรคอนาคตใหม่คือคุณกอล์ฟธันวารินเนี่ยจะแต่งกายเป็น ตามเพศสภาพของตัวเองตามเพศสภาวะของตัวเองเข้าสภาแล้วโดนต่อต้านอ่ะหรือแม้กระทั่งข่าวต่อมาหลังจากนั้นที่พรรคอนาคตใหม่พยายามแต่งชุดเครื่องแบบอย่าเรียกว่าเครื่องแบบเลย แต่งกายชุดไทยแต่เป็นไทยท้องถิ่นที่ว่าไม่ได้ตรงตามแบบเงื่อนไขของรัฐสภาและของสนช.แล้วเกิดเป็นการต่อต้านเกิดเป็นการกล่าวหาว่าเอ้ยพยายามล้มเจ้าหรือเปล่านู่นนี่นั่นน่ะซึ่งเป็นต้องยอมรับเลยนะว่าเขาพยายามเชื่อมโยงกันได้ไกลมาก
ยังไงก็จะต้องบอกว่าอนาคตใหม่ล้มเจ้าให้ได้
เออใช่นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณผู้ฟังกำลังฟังมาถึงจุดนี้เรารู้สึกว่าเรื่องความเป็นไทยในผ้ามันเป็นเรื่องไกลตัว ดูง่ายๆเลยอย่างแบบ อย่างข่าวในทีวีทุกวันนี้ อย่างเรื่องแบบสส ที่อยู่ในสภาอย่างเงี้ยการแต่งกายของพวกเขาอะมันก็ถูกจำกัดมาแล้วด้วยหนึ่งความเป็นไทยแบบไหนที่ยอมรับได้และสองคุณเป็นเพศอะไรอะคุณต้องแต่งแบบไหนให้มันเหมาะกับเพศของคุณอะ
ใช่คือเรื่องเนี้ยเราคิดว่าแบบอย่างคุณกอล์ฟอะต่อให้คุณกอล์ฟใส่ชุดไทยจิตรลดาทำผมแบบเป๊ะตามระเบียบอะ
อืม
ก็จะโดนอยู่ดีเพราะเขาคนอื่นเพราะว่าพวก
ใช่
มนุษย์ลุงมนุษย์ป้าในสภาก็จะชี้ว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ผู้หญิงนี่คุณจะใส่ชุดผู้หญิงได้ยังไง
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วแบบยิ่ง พอมีคนใส่ชุดไทยท้องถิ่นเป็นชุดแบบทางเหนือใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ยิ่งโดนชี้อีกว่านี่มันไม่ใช่ชุดไทย
ซึ่ง <chuckles> มาชี้ใส่คนทางภาคเหนือ ว่าไม่ใช่ชุดไทยแล้วคำถามคือชุดไทยคือแบบไหนคำตอบก็คือแบบคนภาคกลางอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมซึ่ง
เออ
แสดงว่าคุณมองว่าคำว่าประเทศไทยอ่ะมันมีขอบเขตที่เล็กมากนะมีขอบเขตแค่อยู่ในแค่ภาคกลางนะผมว่ามันประหลาดอ่ะ
เราว่าแค่ในกรุงเทพด้วยซ้ำและแค่ในกรุงเทพที่เป็นชั้นสูงด้วย
อืม ใช่ชนชั้นกลางค่อนสูงขึ้นไปเนาะ
ค่อนสูงขึ้นไป
เออทำให้จริงๆแล้ว ที่คุณพูดกันปาก เปล่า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 ว่าประเทศไทยเป็นขวานทองครอบคลุมทุกจังหวัด77จังหวัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายอะจินตภาพของพวกคุณน่ะเรื่องความเป็นไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องวัฒนธรรมไทยอ่ะ คุณก็ตีกรอบให้มันเล็กลงจนถึงแค่แบบ กรุงเทพอะ
อืม
Bangkok centric อะแค่นี้เองอะ
เออคืออย่างเราสมมุติว่าเรานึกภาพว่าอ่ะนักศึกษาที่ไปจบเมืองนอกแล้วแต่งชุดไทยเข้ารับปริญญาใช่ไหม
ครับ
ก็แล้วรูปก็ไวรัลในเน็ตคนชื่นชมว่าเอาวัฒนธรรมไทยไปอวดให้ใช่
เผยแพร่เนาะไปอวดเขา
เรานึกภาพว่านักศึกษาคนนั้นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์สิ
อืม
ถ้าเขาใส่ชุดชนเผ่าของเขาอะแล้วขึ้นไปรับปริญญาใน
ครับ
stage ของมหาลัยใหญ่ในเมืองนอก
อืม
คนไทยก็คงจะไม่แบบวิดวายเออ
ไม่ appreciate ขนาดนี้เนาะเมื่อเทียบกับใส่สบายหรือว่านุ่งแบบชุดไทยจิตรลดาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเพราะคุณเห็นอยู่คุณเห็นอยู่แค่นี้ไงคุณเห็นอยู่ว่าความเป็นไทยคือก้อนเนี้ย
อืม ใช่
ซึ่งมันใหม่มากมันเกิดขึ้นในสมัยจอมพลป
ใช่ อย่างจอมพลปอย่างเงี้ยเรื่องใส่หมวกอะเถียงสิว่าแบบความเป็นไทยเกิดขึ้นโดยตัวของมันเอง การใส่หมวกอย่างตอนจอมพลปก็เป็น concept เดียวกันกับยุคร.5ไหมอะว่าเราอยากจะ westernize ประเทศในนามของอารยธรรมทางวัฒนธรรมอะ เนาะเพราะฉะนั้นฟังมาจนถึงจุดนี้คุณผู้ฟังผมว่า เราอาจจะต้องแบบเปิดใจยอมรับกันได้แล้วว่าวัฒนธรรมไทยมันเติบโตขึ้นมามันมีตัวตนจนถึงทุกวันนี้ได้อะมันไม่ได้แปลว่าวัฒนธรรมมันปราศจากปฏิสัมพันธ์กับวัฒนธรรมอื่นอะ
เออ อืมใช่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีองค์กรภาครัฐที่แบบเข้ามากำหนดด้วยใช่ไหมจะเรียกว่าคณะกรรมการอะไรนะ
ใช่ อ๋ออย่างอันนี้ไปหาข้อมูลมานะครับว่าจริงๆแล้วอะไม่ว่าจะยุครัฐบาลของใครมาจากการเลือกตั้งหรือไม่อะ มันก็จะมีการส่งเสริมการแต่งกายชุดไทยส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอยู่ตลอดแต่ผมไปเจอคณะกรรมการอันนึงมาที่ตั้งโดยสนช.นะครับมีชื่อว่าคณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะครับก็ นั่นแหละถือกำเนิดโดยสนช.ในปี 2557 คณะกรรมการนี้ก็บอกเลยว่า กระทรวงวัฒนธรรมก็ทำหน้าที่ดีแล้วแหละเรื่องการส่งเสริมแต่สนช.มองว่าไม่พอต้องมากกว่านี้ เราต้องรักความเป็นไทยมากกว่านี้เราต้องแต่งตัวตามกรอบจากเดิมที่พระพันปีหลวงท่านทรงมีพระราชสวนีและทรงมีพระราชดำริ8แบบใช่ไหมแล้วก็เอาให้มันละเอียดลงไปอีกผู้หญิงแต่งได้4 3 4 5แบบเอาแค่นี้ผู้ชาย3แบบได้เหมือนเดิมแต่ก็กำหนดเอาให้ชัดขึ้นเลยว่าโอกาสแบบไหนแต่งแบบใด นะครับแล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันกับ เทศกาลหรือโอกาสในการออกมาใส่ชุดไทยในที่สาธารณะที่กระตุ้นโดยรัฐบาล เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลปัจจุบันนับตั้งแต่การรัฐประหารเป็นต้นมา ดูเหมือนว่าความเป็นไทยมันจะยิ่งโดนโปรโมทให้หนักขึ้นให้เข้มข้นขึ้น เมื่อเปรียบเทียบจากรัฐบาลชุดอื่นๆ
อืมใช่ใช่เออเราก็สังเกตเหมือนกันว่าแบบเดี๋ยวเนี้ยหลังๆเนี้ยมันแบบอยากจะบังคับให้คนใส่ชุดไทยกันจังเลย
ใช่
อย่างแบบพูดถึงในโรงเรียนอย่างเงี้ยตอนเราเด็กๆอ่ะเราก็รู้สึกว่ามีแต่คุณครูที่จะใส่ผ้าไทยในวันศุกร์ แต่เดี๋ยวเนี้ยเด็กๆก็ต้องใส่
ใช่ครับ
ซึ่งแบบลำบากพ่อแม่ มาก
ใช่
มันเรารู้สึกว่าทำยังไงเราอะอยากจะหาทางออกว่าทำยังไงให้คนรู้สึกว่า ความเป็นไทยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชุดไทยผ้าไทยเป็นสิ่งที่หยิบมาใส่ได้โดยที่ไม่ต้องให้รัฐมาบอกว่าใส่สีใส่สี
โดยส่วนตัวถ้าให้วิเคราะห์นะรู้สึกว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ก็ต่อเมื่อขั้นที่หนึ่ง เรากล้าที่จะพูดกันว่าชุดไทยไม่ได้มีเพียงแค่ตามแบบที่รัฐบาลส่งเสริม 2รัฐบาลหรือแม้กระทั่งคนในสังคมที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามอ่ะ ควรจะต้องยอมรับได้แล้วว่า วัฒนธรรมปล่อยทิ้งไว้เฉยๆมันอยู่ไม่ได้คุณต้อง ใจกว้างมากพอที่จะให้ใครหยิบวัฒนธรรมไปวัฒนธรรมไทยไปตีความแบบใดหรือออกแบบหรือนำเสนอมันแบบใดก็ได้ 3 คนรุ่นใหม่ ต้องกล้าที่จะท้าทายเหมือนอย่างที่เราเห็นการเมืองเนี้ย เราเห็นว่าคนรุ่นใหม่กำลังท้าทาย
อืม
กรอบทางการเมืองหรือโครงสร้างอำนาจทางการเมืองในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นใช่ป่ะผมก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เรามีจุดสตาร์ทที่ดีแล้ว หลังจากนี้คือเรามาแตะเรื่องการเมืองเรื่องวัฒนธรรมให้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นหมุดหมายที่ดีก็จะเป็นการต่อสู้ที่ต่อเนื่องแล้วก็ไปได้ไกลเราเป้าหมายที่เราจะเอาความเป็นไทยมาอยู่ในชีวิตประจำวันแบบที่ไม่จำเป็นต้องผูกติดกับ พระราชนิยมหรือตามกรอบที่รัฐไทยอนุญาตให้ทำเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้เราจะเจอความหลากหลายแบบไทยๆต่อจากนี้คำว่า Thainess ก็จะถูกแปลงไปเป็น Thainess เติม es อย่างเงี้ยว่ามันจะมีหลายแบบแบบไหนก็คือไทยทั้งสิ้น อย่างเงี้ยครับผมว่า
อืม
อนาคตเราไปถึงจุดนั้นได้แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเราต้องการ3ข้อนี้ก่อน
ใช่ ซึ่งการเมืองเรื่องวัฒนธรรมนี่ถือว่าเป็นแบบแนวหน้าที่สู้ยากเนาะในประเทศนี้แต่ก็ต้องทำอ่ะ
ใช่ แต่ต้องทำใช่อาจจะต้องไม่ใช่เป็นภาระหน้าที่ของคนรุ่นใหม่เพียงอย่างเดียวคนรุ่นเก่าที่ใจกว้างอ่ะก็ต้องไปช่วยคนรุ่นใหม่มาสู้เรื่องนี้ด้วย
อืมต้องทำ ใช่ เรารู้สึกว่ามันต้องมีคนเหมือนอาจารย์อะไรอาจารย์วัดร่องขุ่นอะอาจารย์เฉลิมชัย
อาจารย์เฉลิมชัย
ที่แกออกมาช่วยน้องผู้หญิงคนนั้นที่โดนเรื่องวาด
เอาอุลตร้าแมนใช่ไหมอืม
อุลตร้าแมนใช่เพราะว่า เด็กมันมีความคิดสร้างสรรค์อะมันก็ดีผู้ใหญ่ต้องแบบส่งเสริมไม่ใช่แบบว่าไปทำลายเรารู้สึกว่ามันแบบมันจะมี
อืม
damage กับเด็กพอสมควรอะแล้วแบบจากที่จะได้เป็นศิลปินใหญ่อะตอนนี้น้องคนนี้ก็อาจจะถูกทำลายความมั่นใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่จริงๆเรื่องนี้ก็น่าเศร้านะ
อืม
หนึ่งล่ะคือคุณไม่เปิดโอกาสให้มันมีการตีความใหม่อะแล้วสองอ่ะพูดกันตรงๆเลยอะพวกคุณแบบเป็นใครในสังคมนี้ถึงขั้นว่ามีความชอบธรรมมากพอที่จะยึดครองความเป็นไทยในแบบของคุณเองเท่านั้นน่ะทำไมคนอื่นไม่สามารถหยิบความเป็นไทยแบบใหม่มานำเสนออ่ะ
อืม
คุณกำลังกีดกันความหลากหลายของความเป็นไทยออกไปหรือเปล่า แล้วคุณไปสถาปนาอำนาจนำให้ตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่กันเหรอในการจะบอกได้ว่าฉันคือผู้มีความชอบธรรมในการจะบอกว่าไทยไม่ไทยทำได้ทำไม่ได้ เกิดขึ้นเมื่อไหร่
เออ
อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอำนาจนะแล้วเราต้องช่วยกันจัดการ
ใช่
เราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ช่วยกันเปลี่ยนแปลง แล้วผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราเปลี่ยนแปลงไอ้ความเป็นไทยที่มัน แช่แข็งเก่าแก่ตายตัวแบบเนี้ยได้อะ วันนั้นผมรู้สึกว่าไอ้ความเป็น Prachatai ในสังคมมันจะยิ่งแบบเติบโตและเจริญงอกงามมากขึ้นเพราะว่า คนมันจะกล้าใช้เสรีภาพในการนำไปสู่นวัตกรรมในการนำไปสู่แบบผลผลิตใหม่ๆทางปัญญาให้กับคนในสังคมอย่างเงี้ย
ก็วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะก็อยากเห็นทุกคนเล่นกับความเป็นไทยมากขึ้นค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ติณภพมากนะคะ
ถูกต้องครับ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามใน YouTube Spotify แล้วก็กดไลค์เพจ Prachatai ด้วยนะคะพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ